ค่ะเดี๋ยววันนี้ จะพาไปว่ายน้ำกันนะคะ ไปค่ะ วันนี้ D A D channel พาไปว่ายน้ำ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่สระว่ายน้ำกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ไปเที่ยวหัวหินกันมาค่ะ กลับมา ลงน้ำกันสักหน่อยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดู อ่าน้องเดียลงลง ไม่เย็นแล้วค่ำแล้ว
หนาว
อาโม ล้างตัวแล้วใช่ไหม
แค่ล้างตัวยังหนาวเลย
แค่ล้างตัวยังหนาว ต้องลงไปแช่
เฮ้ยมันมีมันเย็นตอน
ลงไปเลย เพราะว่าถ้าลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะอุ่นเอง มันจะหนาวอีกทีก็ต่อเมื่อตอนขึ้น
ทำไมเราไม่อาบตอนเที่ยง
โอ้ยอ่ะตอนนี้เลยเร็วๆ
เฮ้ย รสชาติหลุด
มามาจัดไป
ลงมา เร็วเร็ว
อ้าวลงไปตอนแรกมันก็จะหนาวไง เดี๋ยวพอตอนจะขึ้นก็ไม่อยากขึ้นอีก จัดไป
หนาวเลย
เอ๋ เจ๊ น้องดาริงอยู่ไหนเนี่ยไปฉี่นานจัง
โอ้หนาวอ่ะ
ลงไปแช่มันก็หายหนาวเลยเหรอ
เร็วเร็ว
โอ้หนาว
เร็วเร็ว
ขอแค่นั่งรู้ก่อนมัน
เร็ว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 
ทำหนึ่งแค่น้ำยังหนาวอ่ะ
ลงมาดี
อะไรคนเรา ที่บ้านไม่มีน้ำอาบเหรอ ที่ห้องข้างบนอะ มาเลยเจ๊รออยู่เร็วๆ
เดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งจะไม่อยากขึ้น
เดี๋ยวก็ชินหนาวหรอแค่นี้หนาวเออแค่นี้หนาวหรอ ไม่หวัง
อะไร เขาบอกว่าหนาว น้ำเย็น น้ำเย็นน้ำเย็น น้ำเย็น มา
น้ำ
ลงมาเลยสิ
หนาว
ภาพน้อง
พายุ
ลงมาก่อน ลงมา เดี๋ยวก็ชินเนี่ยชินแล้วเนี่ยโอ้ย
อ่ะ
ใครนั่งลูกนี้
ไอ้มันจะเย็นได้ขนาดนี้
หยุดหยุด หยุดหยุด
แม่มันไปเลย นี่นี่ไล่ต้องให้ยายถีบลงมา ลงมาไหมลงมาไหม ตกไป
โอ๊ย
เหมือนมีแรงสกายดาวเลย
โอ้ย โคตรเย็น
เอา แสดงว่าน้ำไม่อุ่นน้ำเย็นมาก เดี๋ยวมันก็เย็น แต่ว่าไม่สบายอ่ะ ใครทำลูกแบบนี้ กอดกอดกอด บอกบรรยากาศเป็นยังไง บอกบอกกล้องหน่อยซิบรรยากาศเป็นยังไง
หนาวหนาวหนาว หนาวมาก
ต้องมา ไม่ได้ไม่เอาทำได้ ต้องทำใจก่อนค่ะ
ยังไม่ต้องทำเลย
ทำไมวะ
นี่ดูน้อง
เย็นอ่ะ
น้ำมันโคตรเย็นเลย จริงๆสระในร่มมันก็อย่างนี้หรอมั้ง
ไม่เคยเจอ
ถ้าเพราะมันมันไม่ได้ตัด
เคยว่าเขาเคยว่าไม่โดนมัน
ไม่ต้นมันลง บ้าน
หนาว แบกวัวมาหนึ่งตัว เย็นขนาดนี้ตู้เย็นที่บ้าน แบกวัวมาหนึ่งตัวไม่ไปกล้องแล้ว
เออ
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ก็อะไรอ่ะ
หนาวอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เวร
ลากเลย
เร็วไป
ลากใคร ใช้คำว่าลากใคร
มาเร็วเร็ว น้ำก็ล้นเลยอ่ะ โอ๊ยมันได้เล่นกี่วันแล้วมันไม่ออก นะเดี๋ยวถ้าเข้าไปได้เล่นน้ำบ้าง เดี๋ยวลูกจะเป็นกรรมการ
นั่นน่ะสิ นั่นนั่น หนาว
เห็นไหมอ่ะ อ๋อใครออกไปลิง ใส่หนึ่ง สอง โอเคไปเตะแล้วสองคนใครแพ้เป็นลิง อ่ะยิงชุบยิงชุบยิงชุบ ไปเป็นลิง อ่า วงนี่ลิงลิงลิงคนนี้เป็นลิง ที่ว่ามา ยิงอะไรแห้งวะ
เป็นอะไร
อ้าว
โอ้ย มาหนาว
โยนไม่ไป
อีเมนไว้แม่มาไม่ช่วยหนูเลย
ตกใจ
โอ๊ยหนาว โอ๊ย
อะไรของ
ไม่ช่วยเลยกลัวไปเลยกลัวไปเลย
ว่ามันจะ
เล่นให้สนุกไปแล้วกลัวไปเลย โยนแม่นๆหน่อยดิ กลัวเป็นลิง จะได้ น่าเกลียดไหมน่าสงสารไม่น่าเกลียด น่าสงสาร
เอา
ฝีมือ
บอกว่าไม่บอลนี่นะ
กันไง
นักบาสเก่า
เอออยู่นี่อ่ะ
อืม
เฮ้ยความที่สนุกอยู่คนเดียวใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ที่ไหนเลย
เดี๋ยวมันมันไม่อยู่ตรงกลางนะ
แย่งเลย อ้าว ไม่ทันแล้ว คุณน่าสงสารอ่ะ เรามีเรื่องกันมาแล้วจริงๆอ่ะ สองตัวก็ได้ช่วยกันสงสารเลย โอ้ทำไมโอ้ทำไม
ไม่
โอ้ทำไม โอ้ทำไมก่อน มันหนาวไอ้วนรอบละ
น้ำมันโคตรเย็นเลย
มันหนาวแล้วเหนื่อย
เอา ไม่บอกกันอย่างนี้ อ่าคนมันพ่อลูก
มันหนาวอ่ะ ไม่ได้ โอ้ยปวด เฮ้ยถึงพรุ่งนี้เช้ามันมารับไม่ได้หรอ ถึงพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ได้หรอก
น้ำเย็นมากอย่างกับน้ำในตู้เย็นเลย
รอจนถึงพรุ่งนี้ โยนไปให้ใครรับเนี่ย
น่าจะ
โดนแล้ว
ไม่ ที่นี้มันไม่ตัดใช่ไหม
มันจะเสียงดังไหม
ก็เรียบร้อยวันนี้ลิงชิงบอล พอดีเราได้ลิงที่แบบพิการตั้งแต่เกิดมาตัวนึงมันมันเลยแบบไม่มีปัญญาจะเล่น
ใช่ บอกว่าแขนแขนเป็นนะนี่ค่ะเป็นหัวไหล่อักเสบค่ะ
แขนเป็นฟอง
เขาเป็นแฟนก็เลยแบบว่าจริงๆก็เป็นข้ออ้างแหละมันมันแย่งเขาไม่ทันจริง เนาะ ถึงแม้แขนมันจะเป็นแบบว่า
พิการไง
เขาแค่เป็นหัวไหล่อักเสบแหละจากขา
อ๋อเหรอ
กะไงเออแต่นี่ตอนนี้ประมาณกี่โมงไม่รู้อะแต่ว่าอากาศเย็นนะ อากาศอะไม่เย็นค่ะแต่ว่าเนาะน้ำมันเย็นเนาะ
น้ำเย็นมากเพราะว่ามันเกี่ยวกับส่วนมันอยู่ในร่มนี่ไงไม่โดนแดด
น้ำเย็น เนี่ยแล้วกล้องแพนดูสิกล้องแพนข้างบน
เป็นสระในร่ม
สระในร่มอะค่ะ
มันก็เลย น้ำมันจะเย็นเพราะไม่ได้อุณหภูมิที่
เอาเบิร์ดเลื่อนมา
จากแสงอาทิตย์
ในร่มหรือในมืดค่ะ ในมืดในที่มืดดีกว่าในที่ร่มค่ะ
แค่ลำคาญ
อ่ะฝากช่องนะใครจะฝากช่องเราดูดิ
เอาเอา
แฟนคลับเราแฟนคลับแฟนคลับ
เอา เอาน้องดาริมาฝากกล้องสิลูก
ไปนี่ไป
มาแล้วฝากช่องเรา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
จะได้ไม่พลาดที่ที่ที่ใหม่นะครับ
โอ้ยเกิด
ของทางช่อง D A D.channel ของพวกเรานะครับ
ฝากช่องด้วยนะคะช่องเรานะคะบ๊ายบา
ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
ย ปีใหม่ค่ะ Happy New Year
Happy New Year
มึงทำท่ามึงหมาตกน้ำจะหนีช่วยกูพอตกน้ำ
จะน่ารัก
เอา หนึ่ง สอง
เฮ้ยน้องเดีย
หนึ่ง สองสาม
ไม่รู้จะเชียร์ใครเลยอ่ะ
โอ้
ไม่รู้จะเชียร์ใครเลย
โหระหว่างคนโตคนเล็กนะครับ
เสร็จแล้วน้องดารินไม่ทันเอง
ลูกสาวคนโตคนเล็กแข่งกัน หยิบแล้วกัดเลย
ดารินสู้สู้พอแล้วน้องเดียชนะ
หยิบกัดเลยเนี่ยหยิบกัดหยิบกัด
เขากลับเหรอ
เออ ใครถึงก่อนชนะ
เออยังไม่รอเลย น้องดารินก็ไม่ทันแต่อยู่แค่นั้นน่ะ
เป็นไร ตกน้ำเหรอ โอ้ยตกน้ำเลย ไม่เลยคนเดียว ไม่เลยคนเดียว
นี่มาแช่น้ำนี้กัน
ขึ้นน้ำมามือแดงเลย ไหน
แดงทั้งตัว
ไหนดูทีซิสองข้างดิ มาไม่เคยบอกมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมว่าอย่าเอาเท้าขึ้นมาโชว์กล้องอ่ะ
นี่มาแช่นี้ก่อน น้ำพอดี อันนี้มันอุ่นกว่า
ล้างคอรีน
โอ้ยหนาว เฮ้ย
อ้าวน้ำไม่ไหล
ไปแรงๆดวน